ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมจะมานะครับ สอนนะครับ เติมเงินเข้า ShopeePay นะครับผม ด้วย ธนาคารนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ให้เรานะครับทำการนะครับมาดูที่กดคำว่า เติมเงินนะครับ แล้วก็ทำการมาดูนะครับ ที่เราต้องการจะเติมนะครับมันเติมได้เท่าไหร่นะครับ มาดูอันนี้ครับ เขาบอกว่าเติมได้ขั้นต่ำ100นะครับ ก็ สามารถทำได้ครับ อันนี้ ผมจะให้ดูนี้ครับ อันนี้ผมเติมมา100บาทนะครับมาดูประวัติการทำรายการนะครับ อันนี้ก็คืออันนี้เลยนะครับ ผมเติมมา100บาทนะครับเติมเงินเข้ากระเป๋าตังค์นะ100บาทพอดีนะครับ เห็นไหม ก็มาดู การเติมเงินผ่าน ออนไลน์นะครับ มาดูที่คำว่าเติมเงินเลยนะครับ แล้วก็ทำการมาดูนะครับ ตู้บน อันนี้ก่อนนะครับ อันนี้เขาจะให้เรานะครับทำการ สแกน QR code นะครับมาดูวิธีการเติมนะครับ กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ หากคุณได้รับ QR code เติมเงิน เรียบร้อยกรุณาสแกน QR code เพื่อเติมเงิน เข้า Wallet นะครับคุณสามารถซื้อ QR code เติมได้ที่ ShopeePay Counter ทุกสาขานะครับ 3 เริ่มต้นใช้บริการ ShopeePay ได้ทันทีหลังเติมเงินนะครับอันนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ แล้วก็เคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์ ช่องทางออฟไลน์นะเคาน์เตอร์นะครับ เรามาดูเลยครับ ว่าที่ไหนมีเติมบ้าง นะครับ ผม อยู่ที่ไหนเนี่ย ตรงไหน เดี๋ยวมาดูแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมให้ดูครับ ถ้าใครหาไม่เจอขึ้นถ้าใครหาไม่เจอนะครับ พอดีผมอยู่มินบุรีนะไม่มีคำว่าเคาน์เตอร์ ShopeePay นั่นแหละ นะครับ แล้วก็เซนเพย์นะเซนเพย์ มีรายละเอียดนะครับ 1 สามารถหาเคาน์เตอร์ เซนเพย์ได้ที่ร้าน B2S นะ ท็อป แล้วก็ Family Mart Office Mate นะครับ แล้วก็Power Buy นะครับ อันเนี้ยไทยวัสดุนะ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลนะครับ ห้างโรบินสัน และร้าน อันนี้ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับถ้าใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ ทุกสาขานะครับ แจ้งต้องการเติมเงิน ShopeePay ที่จุดชำระ และบอก เบอร์โทรศัพท์ ลงทะเบียนไว้กับ ShopeePay เขาไปนะครับ เดี๋ยวพนักงานเนี่ยจะเติมให้ แจ้งจำนวนเงินนะครับ จะมี 20 มีขั้นต่ำ20 บาท 50 บาท 100 บาท 150 บาท 300 500 ถึง 1,000 นะฮะชำระเงิน ที่เคาน์เตอร์เซนเพย์นะฮะ เงินจะเข้ากระเป๋า ShopeePay ของคุณเลยนะครับ เราก็สามารถหาได้นะครับบิ๊กซีล่ะ ถ้าใครมีบิ๊กซีอยู่ใกล้ๆบ้านเราเนี่ย บอกเขาเติมได้นะ แจ้งการเติมเงินเลยเนี่ยเห็นไหม20 บาท เติมขั้นต่ำเนี่ยมันจะอยู่ที่ 10 บาทสูงสุด 5,000 บาทนะครับ20 บาท 150 บาท 300 500 1,000 3,000 5,000 บาทนะครับ เนี่ยเราก็หาได้นะครับบิ๊กซีมินินะ มาดูตัวต่อไปครับเทสโก้โลตัสนะครับ มันจะมี เหมือนกันเลยครับ20 ถึง 5,000 บาทนะ เนี่ยครับ แล้วก็ บุญเติมนะครับ บุญเติมนะครับมันจะมีคำว่า เลือกปุ่มเติมเงิน wallet และซื้อรหัสบัตรนะ แล้วกดยืนยัน เลือกบริการเติมwallet นะเนี่ย กดปุ่ม Shopee Pay นะครับ กดหมายเลขที่ลงทะเบียนไว้นะ จะมี กดเลือกจำนวนเงินนั้นจะมีขั้นต่ำ20 บาท 45 บาท หรือ 90 บาท หรือ 180 บาทนะ 20 บาทถึงสูงสุด 180 บาทนะครับ แล้วก็ตู้เติมสบายพัดนะครับ ตู้เติมสบายพัด จะมีอยู่ที่ 45 ถึง 180 บาท โอเค นะครับ โอ้โหจำนวนน้อยเกิน ตู้ AJ ล่ะ เนี่ย 20 ถึง 300 โอ้โห เยอะครับผม ตู้เติมกระปุก เอ้ย ตู้กระปุกนะ 20 ถึง 1,000 โอ้โห เยอะมากครับผม แล้วก็ตู้เติมดีนะ 50 บาทถึง 1,000 บาท โอเคนะครับ ก็เพียงแค่นี้ครับ มาบอกวิธีการเติมเงินนะครับ อันนี้ผมเติมผ่านอะไรนะ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ เนี่ยให้ดูนะครับ อ้าว หายอีกแล้วฮะ ให้ดูให้ดีนะ อันนี้ผมเติมที่ ตู้เติมกระปุกนะ อันนี้ผมเติมไป100ใช่ไหม แต่มันเสียค่าธรรมเนียมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวทุกคนช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ถ้าใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ เนี่ยเห็นไหมผมเติมมา100นะ เนี่ยผมถอนออกจากบัญชีไป100บาทนะ เพราะว่าถอนเข้าธนาคาร โอเคครับ สวัสดีครับ